กับช่อง DB Toy Model กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานจับฉลาก ชุด Dragonball Z Dokkan Battle Anniversary 6 ปีนะครับผม ตัวนี้ Dokkan Battle ก็น่าจะ เป็นชื่อเกมเนาะ อ๋อแน่จะมาจากเกมด้วยแหละอันเนี้ย หน้ากล่องเป็นนี้ครับเป็นซุนโกคูซุปเปอร์ไซย่าก็อดนะครับผมจะเป็นสีแดงเนาะ งานนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์นะครับมีพลังรอบตัวอะไรอย่างนี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นการ์ดนะครับการ์ดตัวละครอะไรเงี้ยในเกมนะผมเคยโหลดมาเล่นแป๊บนึง ลบทิ้งไปแล้ว ด้านหลังเนาะ ข้างหนึ่งก็ ด้านนี้นะครับผม อันนี้เป็นชื่องาน เป็นรางวัลแล้วเป็นรถแมวทองนะครับผม จริงตรงนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าทำคลิปรวมเนาะอันนี้ผมทำแยกขึ้นมาจะแกะออกมาจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะครับผม จะมาเป็นตัวโกคูทั้งตัวเลยนะครับ ไม่สามารถถอดหรือแยกได้นะครับจะเป็นทั้งตัวเลย นี่ แล้วก็ ที่เหลือจะเป็น พวกเอฟเฟกต์พลังด้านหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ พวกเอฟเฟกต์พลังนี่ อารมณ์เหมือนเป็นพลาสติกครับผม น่าจะหักได้นะ ต่างจาก PVC พวกนี้นะครับผมที่ว่าจะไม่หักเนาะ แต่เนี่ยคาดว่าน่าจะหักได้นะครับผมฟังจากเสียงนะ ดังนั้นก็ เวลาต่อต้องค่อยๆระวังนะครับผมอันตราย เหมือนกันครับ เป็นด้านหลังทั้งหมดเลยเนาะเอาไว้ต่อด้านหลัง ส่วนฐานมัน เป็น PVC นะครับอันนี้สามารถตกได้ ซัดได้ตกได้ไม่แหกไม่หักนะครับผมอันนี้ เป็น PVC เหมือนตัวโมเดลเนาะอันนี้ จะค่อนข้างทนนะครับ จะบิดได้อะไรได้ตรงปลายนะ แต่ถ้าฐานบิดมันก็แข็งอยู่ อันนี้แข็งแรงแน่นอนแต่อันนี้ไม่ชัวร์ เดี๋ยวลองมาประกอบกันนะครับ ผมจะประกอบ ส่วน ตัวโกคูกับฐานก่อนนะครับผม มันก็จะมีเดือยเนาะ เห็นไหมครับ เดือยตรงเท้ามันสองข้างเนาะ ก็เสียบไปเลยตามรูมีอยู่2รูพอดี เสียบปุ๊บ นี่ ส่วนเอฟเฟกต์4อันก็ ด้านหลังนะครับผม เห็นไหมจะมีรู ตรงตาสัญลักษณ์2รูแล้วก็ตรงตูดมัน2รูนะครับ ก็ ลองดูตัวอย่างในกล่องเนาะ แล้วก็ต่อตาม เพราะว่าตรงกล่องมันมี ตัวอย่างอยู่เห็นไหม ว่าต่อยังไงเนาะ อันนี้ มันจะมีเดือยเล็กๆนะครับเวลาต่อต้องระวังนิดหนึ่งนะ อันนี้2อันบนนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์พลังเนาะ เดี๋ยว2อันล่าง โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ตัวนี้เหมือนจะธรรมดานะแต่ถ้าได้มาสัมผัสของจริงได้มาเล่นเนี่ย มันค่อนข้างสวยนะครับการลงสีลงอะไรอย่างเงี้ย เริ่มจากสีผมเลยนะครับ อาจจะมีการลงไฮไลท์ด้วยเนาะ ช่วงโคนเนี่ยมันจะทำเข้มนิดนึงแล้วก็ช่วงปลายยกก็จะอ่อนนะครับ นี่ เหมือนช่วงหน้าจะลงสีค่อนข้างค้ำกว่าตัวปกติเนาะ น่าจะให้เข้ากับพวกพลังสีผมพวกนี้ ยูนิฟอร์มก็เป็นของ พระเอกปกตินะครับเสื้อตัวนอกตัวใน แต่ว่าร่างซุปเปอร์ไซย่าก็อดนี่คือจุดสังเกตคือตัวจะกล้ามไม่ใหญ่มากนะครับกล้ามจะเล็กกว่าร่างปกติเนาะ กว่าทุกร่าง ส่วนเสื้อก็จะมีลงสีเข้มอ่อนนะครับผม แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ไม่รู้ว่า สำนักไหนแล้วผมก็จำไม่ได้ ส่วนกล้ามเนื้อก็จะมีการไล่ เข้มตามเส้นร่องกล้ามนะครับผม นิดนึง มองไม่ค่อยชัด แต่ส่วนผมอะไล่สีชัดเจน ยิ่งมาตรงกางเกงนี่ชัดเลยครับ จริงๆจะเป็นสีอ่อนเนาะ ก็จะมีลงสีเข้มบางจุดนะครับส่วนใต้เนี่ยจะเป็นสีเข้ม ส่วนรองเท้า จะลงเข้มตามขอบนะครับ ส่วนกลางๆเนี่ยจะเป็นสีอ่อน ดูด้านหลังกันบ้างครับ เนี่ยจุดต่อเอฟเฟกต์จะมี4จุดเนาะนี่ หลัง2จุดตรงก้นอีก2จุดนะครับ ถ้าใครซื้อไปก็ ดู ได้นะครับอยู่ไหนแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะมีเขียนอธิบายอยู่ว่า ตรงนี้ต่อตรงไหนนะครับ ตรงฐานก็จะเป็น เหมือนเปลวเพลิงนะครับ นี่ จะบอกว่าขึ้นพลังก็ไม่ใช่ขึ้นพลังต้องข้างหลังอันนี้เป็นเปลวเพลิงนะเป็นเปลวไฟแล้ว นี่ ทำรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับเหมือนไฟจริงๆเลย มันกำลังอยู่บนไฟแล้วก็ข้างหลังก็เป็น ออร่าพลังนะครับ กระจาย ชุด Dokkan Battle นี่จะ ทำออกมาเกี่ยวกับ ฉากพลังนะครับที่ผมสังเกตดูนะ หลายตัวเลย ตัวนี้ก็ ทุกตัวน่าจะทำเลียนแบบการ์ดในเกมนะครับผมอย่างตัวเนี้ย โงกุล ก็ทำมาทำตามนี้เลย ผมลองวัดความสูงดูนะครับตัวนี้ จากพื้นเลยนะครับวัดถึงปลายผม วัดได้25 เซนครึ่งนะครับผม วัดแบบของจริงเลยนะไม่วัดถึงแบบ ถึงหัวนะก็ถึงปลายผมเลย ได้25 เซนครึ่ง ทำไมผมวัดได้เป็นเศษตลอดเลยฮะ จริงๆก่อนที่ผมจะได้มางานนี้นะครับผมคิดว่าตัวมันจะเล็กแต่จริงๆก็ ไม่เล็กนะกลางๆเนี่ย เปรียบเทียบกับมือผมตัวประมาณมือผม ชุดนี้ถ้าเอามาตั้งรวมกันนี่ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวตอน ท้ายที่ผม ขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามัน สวยงามแค่ไหนนะครับถ้าเอามาตั้งรวมกันชุดนี้ รายละเอียดโดยรวมของตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมคิดว่างานนี้น่าเก็บนะ ซึ่งผมก็เก็บแล้วก็ไม่น่าจะขายด้วยชุดนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับสามารถทักมาพูดคุยสอบถามสินค้าได้ที่เพจ DB TOYS MODEL นะครับผม โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ